ห้า ตัวเน้นชัวร์ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ วันนี้อยู่กับเซมบูมบอลเต็งเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ ก่อนอื่นเช็คกันบ้างเมื่อวานตามธรรมเนียมนะฮะ พอจะกลับมาได้นิดหน่อยครับ คู่แรกโรม่าเอาชนะเวโรนาไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ครับ อยู่ต่อโรม่าหนึ่งลูกถ้วนอันนี้ได้นะครับ ตัวที่สองครับนิวคาสเซิลแพ้คาบ้านกับอาร์เซนอลหนึ่งประตูต่อสองครับ คู่นี้ผมให้อยู่รองนิวคาสเซิลโดนนะฮะ เสียดายนะโดนสองลูกช่วงสิบนาทีสุดท้ายครับผมคู่ที่สามนะครับบาร์เซโลนาเฉือนเอาชนะเรอัลโซซีแดดสองประตูต่อหนึ่งนะครับ คู่นี้ผมให้อยู่ต่อลูกครึ่งนะบินิโดนนะครับ คู่ที่สี่ครับผมยูโนเบอร์ลินกับฮัมบูร์กเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ นะครับผมสกอร์สูงสองลูกครึ่งเนี่ยบินิโดนนะที่ผมเน้นแต่รองฮัมบูร์กราคาครึ่งลูกบินิได้นะครับปิดท้ายด้วยรอบดึกครับคู่ที่ห้า เอซีมิลานเฉือนเอาชนะนาโปลีไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับคู่นี้ต่อมิลานราคาปอปอบวกไปตามระเบียบนะฮะส่วนในไลน์แอดเมื่อวานเนี่ยผมเน้นหนักๆเลยครับไปที่โรม่านะชอบเป็นพิเศษครับดูฮะเล่นราคาลูกควบลูกครึ่งได้ซ้ำไปนะครับก็พอดีคำเป๊ะๆนะฮะเสียวๆเหมือนกันนะกว่าจะยิงได้ก็ท้ายเกมนะครับก็ถือว่าบวกไปสำหรับผลงานใน ไลน์แอดนะจ๊ะอ่ะพาเอาคืนได้นิดหน่อยนะหลังจากที่วันเสาร์เนี่ยโอ้โหออกทะเลมากเลยอ่ะเดี๋ยววันนี้เนี่ยต่อเนื่องไปแล้วกันตอนแรกว่าจะพักนะครับวันจันทร์แต่ว่า คือวันเสาร์ทำเรื่องไว้อะ <laughs> ก็เลยต้องพาทุกคนไปลุยกันต่อสักหน่อยนะฮะซึ่งห้าคู่วันนี้คือห้าลีกเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันละกันตัวไหนน่าสนใจอะไรยังไงกันบ้างนะครับส่วนกิจกรรมทายผลสกอร์ครับเรียนย้ำอีกทีเราจะเริ่มมาในช่วงเดือนตุลาคมนะครับอาจจะไม่ใช่วันที่หนึ่งนะอาจจะหลังจากนั้นไปหน่อยนะครับผมยังไงรอติดตามข่าวสารกันได้ละกันทางช่องของเซียนบูมมันเต็ง YouTube ตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะฝากไว้ด้วยนะใครยังไม่กด subscribe ก็กดติดตามกันได้เลยนะตอนนี้เลยนะครับรวมถึงหลังบ้านนะครับผมบ้านเขียวของผม ไลน์ แอด แอดบอมแปดสิบแปดนะฮะอยากสมัคร วี ไอ พี หรือสอบถามข้อมูลอะไรเพิ่มเติมทักมาที่นี่ที่เดียวจบเลยครับเอาล่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันนะครับห้าคู่วันนี้ผมย้ำก่อนนะเอาแบบเบาๆชิวๆพอนะไม่ต้องหนักนะตัวเลือกมันน้อยนะครับผมโอเคครับไปครับ คู่แรกครับผมรอบเที่ยงคืนตรงเราไปที่ฟุตบอลเดนมาร์กซูเปอร์ลีกากันก่อนเลยนะครับวันนี้มิจิแลนด์ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแรนเดอร์นะครับผมโดยผลงานทั้งสองทีมนะครับตอนนี้ในปัจจุบันมิจิแลนด์รั้งอยู่อันดับที่สามนะครับเก้านัดมีสิบแปดคะแนนครับยิงยี่สิบสามเสียสิบสองประตูได้เสียบวกสิบเอ็ดถือว่าผลงานใช้ได้เลยนะครับโดยเฉพาะสามนัดหลังสุดเนี่ยมิจิแลนด์ชนะรวดเลยนะครับบุกชนะเอาบอก สามศูนย์ เปิดบ้านชนะวีบอก สองศูนย์ และล่าสุดเนี่ยในเกมยูโรป้าลีกนะครับรอบลีกเฟสพวกเขาก็เปิดบ้านเอาชนะสตรอมการ์ดไปได้สองประตูต่อศูนย์นะครับโอ้ฟอร์มมาดีครับห้านัดหลังนี่แพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นเองนะสำหรับมิจิแลนด์นะครับส่วนทางฝั่งของแรนเดอร์นี่ก็ผลงานดีใช้ได้เลยนะครับในสามนัดหลังสุดพวกเขาชนะรวดเหมือนกันนะครับโดยเกมล่าสุดคือการเปิดบ้านเอาชนะนอร์ทเยอร์แลนด์ไปได้สามประตูต่อศูนย์นะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับวันนี้เจอของแข็งอย่างมิดทิลแลนด์แถมต้องมาเยือนด้วยเนี่ยจะเป็นยังไงส่วนผลงานการเจอกันเมื่อฤดูกาลที่แล้วเย่าเยือนบ้านใครบ้านมันเลยนะครับผมมิดทิลแลนด์เล่นในบ้านชนะ สามสอง ส่วนแรนเดอร์เล่นในบ้านชนะ สองหนึ่ง ครับและเจอกันทีไรโซนใหญ่ยิงกันถล่มยับครับผมโอ้โหสกอร์สูงต้องเข้าแล้วล่ะผมว่านะคู่นี้นะยิงกันแบบมหกรรมประตูเลยครับขณะที่สภาพความพร้อมคร่าวๆนะฮะวันนี้นะครับทางฝั่งมิดทิลแลนด์เนี่ยกองกลางตัวหลักพวกเขาอย่างดานี่ซิวาเนี่ยที่เพิ่งเจ็บไปเมื่อสองแมตช์ก่อนเนี่ยก็ลงสนามไม่ได้นะครับยังเจ็บอยู่รวมถึงล่าสุดกองหลังตัวหลักอีกหนึ่งรายนะครับอย่างมาตินเออร์ลิชเนี่ยก็เพิ่งจะเจ็บสดๆร้อนๆครับวันนี้ก็ไม่พร้อมลงสนามเช่นกันนะครับแล้วก็กองหน้าตัวหลักของเขาตัวหนึ่งนะที่ชื่อว่ามิเกลกอกอซ่านะครับผมตัวนี้ตัวเดนมาร์กนะครับก็วันนี้มีปัญหาการบาดเจ็บอีกเช่นกันแต่ตัวนี้เจ็บมาได้ประมาณสักเดือนหนึ่งแล้วนะครับผมดังนั้นเนี่ยรูปแบบทีมของพวกเขาเนี่ยก็คงจะยังไม่ไม่หนีจากเดิมเท่าไหร่แต่ที่น่าจะกระทบที่สุดคงเป็นดาริโอโอโซริโอครับกองหน้าทีมชาติชิลีนะฮะตัวนี้นี่ถือว่าเป็นตัวหลักอย่างแท้ทรูเลยนะครับก็อาจจะต้องปรับทัพนิดนึงในส่วนของเกมรุกนะแต่ไม่น่าเชื่อนะขาดตัวหลักๆไปสามแมตช์หลังสุดนี่ดันเล่นดีเฉยเลยนะฮะโดยผู้เล่นที่น่าจับตามองครับคงเป็นสามประสานเกมรุกครับผมอย่างโชซูกิวนะตัวทีมชาติเดนมาร์กนะครับแล้วก็กองหน้าทีมชาติกินีบิซาวอย่างฟรานคูลีโน่นะครับผมแล้วก็กองหลังทีมชาติเกาหลีใต้อีกหนึ่งตัวอย่างทางด้านของลีฮันบอมอีกด้วยนะฮะอืมถือว่าตัวดีใช้ได้เลยนะครับอ๋อฟิลิปบิลลิงนี่ก็ย้ายมาเล่นกับทางด้านของมิจิแลนด์แล้วด้วยนะฮะอดีตนักเตะบอร์นมัธนะครับผมพูดเป็นเล่นไปนี่ทีมดีใช้ได้นะฮะระดับประมาณสักเกรด B เลยนะครับส่วนทางฝั่งของแรนเดอร์ครับทีมเยือนโอ้โหนักเตะแต่ละตัวผมไม่รู้จักเลยแต่เอาเป็นว่าเช็คให้แล้วว่าตัวเจ็บเนี่ยมันไม่ใช่ตัวหลักเลยนะครับดังนั้นวันนี้แรนเดอร์ถือว่าชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับลงสนามมาได้แบบครบครันนะสำหรับตัวจริงครับโดย playmaker กัปตันทีมอย่างมาเทียสกริฟนะครับวันนี้ก็ลงสนามได้และที่เด่นหน่อยครับคือเรื่องของกองหลังนะครับผมเซนเตอร์ฮาล์ฟนะฮะอย่างดานิเอลฮอกนี่แมตช์ที่แล้วแกยิงสองลูกเลยนะกองหลังขึ้นมาหม่งนะฮะในวัยสามสิบสี่ปีอ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันนี้เนี่ยจะเอามิจิแลนด์อยู่หรือเปล่าแต่ถ้าถามใจผมผมว่ายากนะเพราะว่าบอลคู่นี้นะมันออกส่งบ้านใครบ้านมันมันโดยตลอดเลยนะครับและมิจิแลนด์เองเนี่ยก็เป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ค่อนข้างจะโดดเด่นแบบชัดเจนมากๆเลยครับเกมในบ้านกับนอกบ้านนี่คนละเรื่องนะฮะอีกทั้งตัวผู้เล่นเนี่ยก็ดีกว่าชัดเจนครับพอลงมาดู detail จริงๆแล้วนะครับผู้เล่นคุณภาพถือว่าดีกว่าแบบมากๆเลยครับผมดังนั้นผมเชื่อเหลือเกินครับว่าวันนี้ยังไงเล่นในบ้านมิจิแลนด์เนี่ยเก็บชัยชนะได้อย่างแน่นอนเหลือแค่อาจจะต้องมาลุ้นว่าจะยิงกี่ลูกเท่านั้นเองนะครับแต่เรทเปิดมาแค่ครึ่งควบลูกอ่ะผมว่ายังไงก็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 ต้องเชียร์เจ้าถิ่นนะเออหนึ่งลูกได้ตังค์อ่ะคุณจะเชียร์แลนเดอร์เหรอผมคนหนึ่งไม่กล้านะครับฟอร์มมิจิแลนด์ดีแบบนี้แถมไม่เสียประตูเลยอีกด้วยนะครับเชื่อว่ายังไงชนะแน่นอนน่าจะจบที่สองประตูต่อศูนย์หรือไม่ก็หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับคู่นี้อยู่ต่อเจ้าถิ่นมิจิแลนด์ไปได้เลยฮะราคาครึ่งควบลูกครับ ถัดมาคู่ที่สองครับผมเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีไปดูศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีกันบ้างนะครับเจ้าถิ่นเจนัวครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของลาซิโอนะครับผมโดยทั้งสองทีมในฤดูกาลนี้เนี่ยก็เปิดมาไม่ค่อยดีด้วยกันทั้งคู่สักเท่าไหร่ครับทางฝั่งเจ้าถิ่นเจนัวผ่านมาแล้วสี่เกมเนี่ยยังไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอสองแพ้สองนะครับยิงสองเสียสี่ประตูได้เสียติดลบอยู่สองลูกนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยรั้งอยู่อันดับที่สิบเจ็ดนะครับผมในโซนใกล้ๆโซนตกชั้นนั่นแหละนะอืมเพิ่งจะมาเก็บชัยชนะได้เกมล่าสุดนี่เองนะครับสามประตูต่อหนึ่งเหนือเอมโปลีแต่มันเป็นในศึกโคปาอิตาเลียไม่ใช่ฟุตบอลลีกนะครับฟุตบอลลีกเกมล่าสุดคือการบุกไปแพ้โบโลญญาหนึ่งประตูต่อสองครับผมส่วนทางฝั่งของลาซิโอเองก็พอๆกันครับสี่นัดมีแค่สามคะแนนเท่านั้นนะครับยิงได้เสียเท่ากันที่สี่ลูกนะครับผมปัจจุบันรั้งอยู่อันดับที่สิบสี่ฮะพวกเขาเนี่ยมีชนะแค่เกมเดียวครับคือการเปิดบ้านเอาชนะเวโรนาสี่ประตูต่อสองนอกนั้นที่เหลืออีกสามเกมแพ้หมดเลยครับสองเกมหลังสุดก็แพ้นะฮะแพ้ซาซูโล ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ เล่นในบ้านแพ้โรม่าไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับอ่ะผมพูดตรงๆนะวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสอันดีมากๆเลยนะที่ลาซิโอเนี่ยจะเก็บชัยชนะได้เพราะว่าเจอทีมที่ฟอร์มไม่ค่อยดีเหมือนๆกันนะครับผมฤดูกาลที่แล้วจะเจอกันลาซิโอเก็บได้ทั้งไปทั้งกลับแบบไม่เสียประตูสักลูกเดียวครับเกมเหย้าชนะ สามศูนย์ เกมเยือนที่สนามแห่งนี้ล่าสุดก็ชนะไปสองประตูต่อศูนย์อีกด้วยดังนั้นเนี่ยโอ้วันนี้นี่โอกาสดีมากกันนะเออแล้วถ้าย้อนกลับไปสองฤดูกาลก่อนนู้นนี่ก็เก็บเหย้าเยือนเหมือนกันนะครับเยือนชนะ หนึ่งศูนย์ เหย้าชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับเอาเป็นว่าสองฤดูกาลหลังสุดสี่เกมเจอกันลาซิโอชนะรวดทุกเกมแถมไม่เสียประตูสักลูกเดียวครับโอ้โห head to head ดีดีนะส่วนสภาพความพร้อมวันนี้นะครับเจ้าถิ่นเจนัวเนี่ยมีปัญหาแค่สองตัวคือชองโอนาน่ากองกลางแคมารูนแล้วก็จูเนียร์เมสซีเอสนะครับผมเป็นกองหน้าหนึ่งรายที่วันนี้อาจจะลงสนามไม่ได้นะครับนอกนั้นตัวหลักๆเนี่ยลงกันครบเลยนะฮะทั้งตัวเกมรุกอย่างวิตินยาแล้วก็รัสลันมาริโนสกี้นะครับผมและที่เด่นมากๆคือสองกองกลางตัวรับนะครับผมเซนเตอร์มิดฟิลด์อย่างมอร์เทนเฟนดรูปนะฮะยืนคู่กับทางด้านของปาทริซิโอมาซีนีนะฮะวันนี้ลงสนามมาได้ทั้งหมดเลยกองหน้าก็จะเป็นทางด้านของลอเรนโซโคลัมโบคนดีคนเดิมนะครับจุดเด่นของ เจโนชุดนี้คือกองกลางนะฮะเดี๋ยวรอดูว่าจะเอากับลาซิโออยู่หมัดหรือเปล่าส่วนวันนี้ทีมเยือนเนี่ยตัวเจ็บเยอะสักนิดหนึ่งนะครับผมแล้วก็มีตัวแบนด้วยนะฮะแต่ที่เป็นตัวหลักจริงๆแล้วขาดหายไปคงเป็นสองตัวที่โดนใบแดงในเกมล่าสุดที่แพ้โรม่านะครับตัวแรกคือมาเตโอเกวนดูซี่นะครับผมกองกลางฝรั่งเศสและอีกตัวหนึ่งครับกองกลางโมร็อกโกอย่างเรดาเบลายาเน่นะครับผมเป็นสองตัวหลักที่หายไปแบบชัดๆเลยนะฮะในวันนี้ส่วนกองหลังอย่างซามูเอลกิกอสนะครับก็ยังคงเจ็บอยู่และดูแล้วน่าจะเจ็บยาวด้วยนะครับรวมไปถึงทางด้านของมาเนลลาซารีนะครับก็ดูแล้วน่าจะเจ็บยาวเช่นกันนะฮะอืมแล้วก็กองกลางดาวรุ่งทีมชาติอิตาลีนะฮะผมอย่างนิโคโลโรเวล่านะเออเสียดายฮะวันนี้ก็เจ็บอีกแล้วนะครับตัวเจ็บถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะฮะลาซิโอแต่ด้วยความที่เป็นทีมใหญ่ก็อาจจะยัง มีตัวผู้เล่นมาหมุนเวียนได้อยู่นะฮะแต่ในด้านของโรเวล่าเดี๋ยวต้องรอเช็คฟิตอีกทีนะอาจจะลงสนามได้นะครับผมเกมรุกเนี่ยก็คงใช้ตัวเก่าอย่างเปโดรนะครับผมยืนค้ำไว้เหมือนเดิมกับทางด้านของมาเทสซาคายี่แล้วก็ทางด้านของบูไลเดียนะฮะเป็นสามประสานในเกมรุกนะครับผมประมาณนี้นะฮะซึ่งก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีของลาซิโอนะที่จะเก็บแต้มเพิ่มได้นะครับแต่ผมพูดตรงๆนะโอกาสหนึ่งแต้มเนี่ยมันก็มีไม่ใช่น้อยนะครับเพราะว่าการบุกมาเยือนเจนัวซึ่งถึงแม้ว่าเจนัวผลงานจะไม่ดีนะอันดับในลีกไม่ดีครับแต่เกมในบ้านเนี่ยผมมองว่าใครจะมาชนะเจนัวได้ค่อนข้างยากนะครับดูจากเกมในบ้านครับสามเกมที่เล่นในฤดูกาลนี้เนี่ยเปิดบ้านชนะเอโบลี สามหนึ่ง เนาะเกมล่าสุดในโคปาอิตาเลียครับถ้าในบอลลีกเนี่ยมีเปิดบ้านแพ้ยูเว่ ศูนย์หนึ่ง นี่ต้องบอกว่าโอ้โหลูกเกมนี้เคี่ยวมากครับยูเว่เกือบจะเอาไม่รอดเหมือนกันนะฮะแล้วอีกหนึ่งเกมคือเสมอกับเลเช่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับก็เลยมองว่าวันนี้คงไม่ใช่งานง่ายเหมือนกันนะสำหรับทางฝั่งของอ่าลาซิโอนะครับแต่ว่าตาต่อรองเนี่ยมันมีราคาเสมอลาซิโอให้เล่นด้วยไงผมก็เลยมองว่า ถ้ามีราคานี้อยู่ก็ถือว่าน่าสนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคู่นี้ขอเอียงไปทางฝั่งทีมเยือนแล้วกันลาซิโอแต่ขอให้เล่นราคาเสมอเท่านั้นนะไม่เอาราคาอื่นเลยนะครับผมแต่บินที่เน้นหนักมากกว่าคือเรื่องของสกอร์รวมครับผมมองว่าคู่นี้เนี่ยมันค่อนข้างจะอึดอัดนะประกอบกับลาซิโอเองเนี่ยตัวผู้เล่นเนี่ยหายไปหลายตัวครับแล้วเป็นตัวหลักทั้งนั้นด้วยดังนั้นวันนี้เนี่ยก็คงถ้าจะยิงเจนัวได้ก็คงยิงยากหน่อยครับยิงยากกันทั้งคู่นะฮะเพราะว่าเจนัวเองก็กองหน้าไม่ดีสกอร์ต่ำสองลูกถ้วนหนึ่งบินนะครับปีนี้ขอให้เป็นบินหลักเลยครับสรุปคู่นี้บินหลักคือสกอร์หลักสองลูกถ้วนและอยู่ลาซิโอราคาเสมอเท่านั้นนะครับ คู่ที่สามครับเราไปดูศึก Premier League อังกฤษกันบ้างเวลาตีสองตรงที่กูดิสันปาร์คนะครับวันนี้เอเวอร์ตันจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของขุนค้อนเวสต์แฮมนะครับผมโดยผลงานของทั้งสองทีมครับผมไปดูเอเวอร์ตันกันก่อนนะฮะกลางๆครับห้านัดผ่านมามีเจ็ดคะแนนนะครับยิงหกเสียห้าประตูได้เสียบวกหนึ่งรั้งอยู่อันดับที่สิบสองนะครับจริงๆเปิดฤดูกาลได้ดีนะฮะผมมีชนะมาแล้วก็มีเสมอนิดหน่อยเท่านั้นเองแต่ว่าสองเกมหลังสุดพวกเขาแพ้รวดนะครับในเกมเยือนให้กับลิเวอร์พูลหนึ่งประตูต่อสองและบุกแพ้วูลแฮมป์ตันในเกมล่าสุดศูนย์ประตูต่อสองนะครับก็น่าเห็นใจครับถือว่าเป็นสองเกมเยือนที่ค่อนข้างจะหนักหน่วงอยู่แต่ถ้าพูดถึงเกมในบ้านฤดูกาลนี้นะเอเวอร์ตันเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยนะครับทั้งฟุตบอลถ้วยแล้วก็ฟุตบอลลีกนะฮะชนะสองแล้วก็เสมอหนึ่งครับผมขณะที่ทางฝั่งของเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับเปิดฤดูกาลได้แบบว่าน่ากลัวเลยครับน่ากลัวนี่คือหมายถึงกลัวจะตกชั้นนะครับปัจจุบันเนี่ยเป็นรองบ๊วยเลยครับห้านัดมีสามคะแนนเท่านั้นเองยิงห้าเสียสิบสามนะครับประตูได้เสียติดลบแปดครับถือว่าเสียประตูเยอะมากๆครับร่วมกับเบอร์ลี่แล้วก็วูลแฮมตันนะครับสามทีมที่อยู่ในโซนตกชั้นด้วยเช่นกันโดยสองเกมล่าสุดของเวสต์แฮมก็แพ้รวดมาเช่นกันนะครับเปิดบ้านแพ้สเปอร์ ศูนย์สาม แล้วก็เปิดบ้านแพ้พาเลซหนึ่งประตูต่อสองนะครับนี่เท่ากับว่าสองเกมที่เป็นศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์นี่แกแพ้รวดเลยนะฮะชัยชนะล่าสุดคือการบุกไปชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับสามประตูต่อศูนย์เท่านั้นเองฤดูกาลนี้นี่มีชนะแค่เกมนี้เกมเดียวที่เหลือแพ้มันให้หมดเลยครับผมฤดูกาลก่อนเจอกันนะครับในลีกเย่าเยือนครับผมก็อาเป็น การจบลงด้วยเสมอกันไปนะครับทั้งเหย้าทั้งเยือนนะครับ ศูนย์ศูนย์ ในบ้านเวสต์แฮมแล้วก็ หนึ่งหนึ่ง ที่บ้านของเอเวอร์ตันนะครับแต่เกมล่าสุดที่เจอกันเนี่ยเป็นฟุตบอลนัดพิเศษนะครับผม Premier League ซัมเมอร์ซีรีส์นะฮะก็เป็นทางด้านของเวสต์แฮมเนี่ยเอาชนะเอเวอร์ตันไปได้สองประตูต่อหนึ่งครับแต่ต้องบอกก่อนอันนี้เป็นบอลกระชับมิตรนะเตะที่สหรัฐอเมริกานะครับขณะที่สภาพความพร้อมวันนี้ครับผมทางฝั่งเจ้าถิ่นเอเวอร์ตันของเดวิดมอยส์นะครับจะไม่มีสองตัวเดิมคือยารัดเบดเวดนะครับแล้วก็ด้านของเมอร์ลินโดรนะครับผมที่บาดเจ็บด้วยกันทั้งคู่นะครับผมแต่ตัวอื่นก็ลงสนามได้ไม่มีปัญหาอะไรครับโดยเฉพาะคินันดูเบอรี่ฮอกับแจ็คกริลิชนะครับช่วงนี้ต้องลงจริงๆอิดิซ่ากานาเกก็ลงสนามได้ในวันนี้นะครับแล้วก็ปีกตัวตัวจี้นะครับอย่างทางด้านของอิมานเอนเดียนะฮะวันนี้ก็ลงสนามได้เช่นกันครับถือว่าชุดใหญ่นะครับสำหรับทางฝั่งของเอเวอร์ตันขณะที่ทางฝั่งของเวสต์แฮมครับทีมเยือนวันนี้กุนซือนูโนเอสเปริโตซานโตครับแน่นอนครับโทมัสชูเชคครับยังคงติดตัวแบนจากการโดนใบแดงรวมถึงอารอนวาบิซาก้าที่ยังคงบาดเจ็บด้วยนะครับนอกนั้นผู้รักษาประตูตัวหลักอย่างทางด้านของอาเรโอล่านะฮะไล่ไปถึงเกมรุกอย่างยาราโปเบ้แล้วก็คารัมวิลสันนะครับวันนี้ลงสนามได้ทั้งหมดลูคัสปาเกต้าเจมส์วอร์ดพราวก็จะคุมเกมแดนกลางครับโดยมีแม็กซ์คิวแมนนะครับผมเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟของทีมนะฮะนี่ก็เป็น ทีมที่เขาเรียกว่าเพิ่งซื้อตัวนักเตะมาหลายตัวเหมือนกันนะสำหรับทางฝั่งเวสต์แฮมนะครับอาจจะเพราะเหตุนี้หรือเปล่าเลยทำให้ ทีมของเวสต์แฮมเนี่ยยังไม่ให้ลงตัวสักเท่าไหร่ครับผมลูกทีมของนูโนเอสเปริโตซานโตเนี่ยดูจากวิธีการเล่นแล้วนะครับดูจากสไตล์การเล่นเหมือนจะยังไม่เข้าใจกันนะผมไปดูเทปมาหลายนัดมากๆเลยคือเวสต์แฮมเหมือนเล่นกันยังไม่ค่อยเข้าขาสักเท่าไหร่ครับระบบทีมยังไม่ค่อยชัดเจนฮะวันนี้การบุกเยือนเอเวอร์ตันบอกเลยว่าเหนื่อยแน่นอนเรายิ่งเห็นฟอร์มเอเวอร์ตันเนี่ยในบ้านดีๆแบบนี้นะครับผมยิ่งต้องเทใจไปทางฝั่งเจ้าถิ่นเยอะเลยครับถึงแม้ว่าสถิติของเอเวอร์ตันในกูดิสันพาร์คเจอเวสต์แฮมห้านัดหลังสุดจะชนะได้แค่เกมเดียวเท่านั้นเองแต่นั่นคืออดีตครับในช่วงที่เวสต์แฮมเนี่ยทีมลงตัวนะครับตอนนี้เนี่ยเวสต์แฮมไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ตัวหลักก็ลงสนามไม่ได้ค่ะโทมัสชูเชกไปเนี่ยผมพูดเลยนะว่าแดนกลางเนี่ยยุบลงไปเยอะพอสมควรนะครับเพราะตัวนี้นี่ถือว่าเป็นตัวหลักเลยนะครับเล่นดีมากฟอร์มสม่ำเสมอเชื่อว่าวันนี้ครับด้วยความที่เป็นเจ้าบ้านนะครับทางฝั่งเอเวอร์ตันน่าจะอาศัยความได้เปรียบค่อยๆบดบี้ไปเรื่อยๆแล้วก็เฉือนชนะไปได้ในท้ายที่สุดนะครับเลยเปิดมาแพงเป็นพิเศษด้วยครึ่งควบลูกนะผมมองว่าราคานี้เปิดหลอกนะครับเพราะฉะนั้นอยู่ต่อเจ้าถิ่นเอเวอร์ตันไปได้เลยนะครับราคาครึ่งควบลูกครับ ถัดมาคู่ที่สี่นะครับผมไปดูฟุตบอล โปรตุเกสกันบ้างครับเวลาตีสองตรงนะครับวันนี้อาโรกาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เอฟ ซี ปอร์โต้ครับผมเจ้าถิ่นอาโรกาหกนัดผ่านมามีแปดคะแนนนะครับยิงเก้าเสียสิบสี่ประตูได้เสียติดลบห้ารั้งอยู่อันดับที่สิบนะครับเป็นทีมกลางตารางนะครับผมผลงานก็คละกันไปแต่เกมล่าสุดถือว่าดีใช้ได้ครับบุกไปชนะนาซิยองนาวได้สองประตูต่อหนึ่งหลังจากที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็โอ้โหไม่ชนะใครมาสี่เกมเลยนะครับแต่เวลาเจอทีมใหญ่มักจะมีปัญหานะผมสังเกตได้นะครับจากการเยือนสปอร์ติ้งลิสบอนนี่แพ้มาศูนย์ประตูต่อหกเลยทีเดียวนะครับส่วนฝั่งของปอร์โต้ครับเป็นรองจ่าฝูงครับเป็นรองแค่ลิสบอนทีมเดียวหกนัดมีสิบแปดคะแนนนะครับยิงสิบห้าเสียหนึ่งโอ้เสียน้อยครับประตูได้เสียบวกสิบสี่นะครับวันนี้ขอแค่หนึ่งแต้มนะครับผมก็จะแซงสปอร์ติ้งลิสบอนขึ้นไปเป็นจ่าฝูงทันทีแบบแข่งเท่ากันด้วยนะครับเพราะว่าพวกเขาแข่งน้อยกว่าสปอร์ติ้งลิสบอนอยู่ หนึ่ง นัดนะครับผลงานของอ่าปอโต้เนี่ยถือว่าดีมากๆนะคือหกนัดสิบแปดคะแนนนั่นเท่ากับว่าชนะรวดทุกเกมนะครับแถมสามเกมหลังสุดเนี่ยชนะแบบเก็บคลีนชีทได้ทั้งหมดนะฮะล่าสุดในฟุตบอลยูโรป้าลีกรอบลีกเฟสนะครับพวกก็บุกไปชนะอ่าเรดบูลซัลซ์บวกได้ด้วยหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับส่วนในฟุตบอลลีกล่าสุดคือการบุกไปชนะเรียวอาร์ฟสามประตูต่อศูนย์ครับอืมเอาเป็นว่าคุณภาพคับแก้วอยู่แล้วนะครับสำหรับทางฝั่งของปอโต้นะครับผมไม่มีปัญหาอะไรฮะดูเหนือชั้นกว่าเยอะนะครับอ่ะสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมวันนี้ครับเอาแค่ปอโต้ก็พอนะวันนี้นะครับสองตัวลงไม่ได้ก็คือนาเอ็นเปเรสนะครับกองหลังอาร์เจนตินกับทางด้านของลูกเตยองนะครับกองหน้าตัวหลักของทีมอีกหนึ่งตัวแต่ไม่ใช่ปัญหาอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับเพราะว่าไอ้ตัวหลักที่มันลงได้เนี่ยมันอยู่กันครบเลยฮะไม่ว่าจะเป็นเปเป้หรือว่ากาบรีไวก้ากองหน้าทีมชาติสเปนอย่างซามูครับผมตัวที่เป็นตัวดาวรุ่งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีนะฮะและคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟครับที่แบบว่าเล่นดีมากๆก็คือทางด้านของยาคูบกิวิออนะฮะกับทางด้านของแยนเบนาเรกครับสองตัวนี้นี่เคยเล่นใน Premier League ด้วยกันทั้งคู่นะฮะเบนาเรกนี่ย้ายมาจากเซาท์แฮมป์ตันนะครับขณะที่กีวิออนี่ก็ยืมมาจากอาร์เซนอลอีกทีหนึ่งครับผมโอ้ทีมลงตัวครับบอกเลยปอโต้ฮะดีมากนะครับส่วนทางฝั่งของอารัวก้าครับทีมเจ้าถิ่นฮะเอาจริงผมไม่รู้จักนักเตะเขาเลยนะแต่ที่แน่ๆคือเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวหลักอย่างโฮเซ่ฟอนแตนนะครับซึ่งเป็นตัวหลักของทีมอะลงเกือบทุกเกมวันนี้เนี่ยติดโทษแบนเพราะแมตช์ก่อนโดนใบแดงนะครับดังนั้นวันนี้เนี่ยเกมรับของพวกเขาอาจจะยุบลงไปประมาณหนึ่งเหมือนกันนะฮะตัวผู้เล่นตัวจริงขออนุญาตข้ามแล้วกันนะเพราะว่าเราไม่รู้จักอยู่ละก็ค่อนข้างชัดเจนครับว่าปอโต้เนี่ยเหนือกว่ามากมายจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณภาพของทีมหรือว่าฟอร์มการเล่นอะไรก็ตามแต่ครับอาโรกาเกมเย่าล่าสุดเนี่ยแพ้คาซาเพียคาบ้านศูนย์ต่อสองอ่ะผมก็เลยมองว่ายังไงซะวันนี้ก็ต้องโดนปอโต้ยิงยับครับแล้วยิ่งปอโต้เล่นแบบมีเป้าหมายด้วยนะที่จะแซงขึ้นเป็นจ่าฝูงให้ได้ครับผลต่างสกอร์รวมเนี่ยในลีกโปรตุเกสถือว่าสำคัญนะครับเพราะว่าบางทีแต้มมันสูสีครับผมอยู่ที่ว่าใครยิงเยอะกว่ากันเชื่อว่าวันนี้ทีมเยือนน่าจะถล่มยับครับเรทเปิดมาลูกครึ่งครับคู่นี้หยุดต่อปอโต้ได้เลยฮะ และคู่สุดท้ายครับไปปิดกันที่ศึกลาลิก้าลีกสเปนเวลาตีสองตรงนะครับที่เมสตายาสเตเดียมครับวันนี้บาเลนเซียครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมน้องใหม่อย่างเรอัลโอเวโดนะครับผมทางฝั่งเจ้าถิ่นบาเลนเซียครับผ่านมาหกเกมมีแปดคะแนนนะครับยิงแปดเสียสิบประตูได้เสียติดลบสองตอนนี้พวกเขารั้งอยู่อันดับที่สิบสองตารางนะครับแต่ช่วงหลังถือว่าฟอร์มดีขึ้นนะครับผมเพราะว่าเพิ่งเปิดบ้านเอาชนะบินเบามาได้สองต่อศูนย์ตามด้วยเกมล่าสุดครับบุกเยือนเอสปันยอนเสมอกันไปสองประตูต่อสองเอาจริงๆเนี่ยบาเลนเซียจะพลาดจริงๆก็เป็นเกมที่มันยากๆหน่อยนะครับมีบุกเยือนบาซ่าแพ้ ศูนย์หก ครับกับบุกเยือนโอซาซูน่าแพ้ศูนย์ต่อหนึ่งเท่านั้นเองนะฮะก็โอเคนะผมว่าตามมาตรฐานนะในความรู้สึกผมนะครับส่วนทางฝั่งของเรอัลโอเวโดครับทีมน้องใหม่ครับปัจจุบันรั้งอยู่อันดับที่สิบเก้าครับรองบ๊วยเลยหกนัดมีสามคะแนนเท่านั้นครับยิงสองเสียสิบเอ็ดประตูได้เสียติดลบอยู่เก้าครับปัญหาหลักเลยคือเรื่องของเกมรุกครับเพราะยิงประตูได้น้อยเหลือเกินครับผมสามเกมหลังสุดแพ้รวดเลยนะครับบุกแพ้เกตาเฟ่ ศูนย์สอง ครับบุกแพ้เอลเช่ ศูนย์หนึ่ง และแมตช์ล่าสุดเปิดบ้านแพ้บาร์เซโลนา หนึ่งประตูต่อสามนะครับชัยชนะนัดเดียวของพวกเขาและสามแต้มเดียวของพวกเขาคือการเปิดบ้านเอาชนะโซซิแดดหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผมการเจอกันของทั้งคู่หลังสุดย้อนกลับไปนู่นเลยครับฤดูกาล สองพัน ถึง สองพันหนึ่ง นะครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วนะครับตอนนั้นบาเลนเซียเล่นในเมสตายาเอาชนะได้สองต่อศูนย์นะครับผมเอาเป็นว่าไม่ต้องดูแล้วกันเพราะว่าสถิติมันนานเกินไปวัดอะไรไม่ได้แล้วครับมาดูสภาพความพร้อมทั้งสองทีมกันดีกว่านะครับผมวันนี้เริ่มที่เจ้าถิ่นบาเลนเซียก่อนเลยนะครับก็ตัวหลักๆที่ลงสนามไม่ได้คือไม่มีเลยนะครับนั่นเท่ากับว่าวันนี้บาเลนเซียคือชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะครับตัวหลักๆของพวกเขาลงสนามมาได้แบบครบครันทุกตำแหน่งนะครับผมตั้งแต่กองหลังนะครับอย่างเดคาบี้ที่จะยืนคู่กับเซซ่าทาเรกานะครับและเกมรุกครับก็จะใช้ทางด้านของอนุดาจูมายืนคู่กับฮูโกดูโรโดยมีทางด้านของซานตามาเรียครับเป็นตัว playmaker คอยขับเคลื่อนเกมนะครับโฮเซกายานะครับผมในตำแหน่งแบ็กซ้ายวันนี้ก็ลงสนามได้ไม่มีปัญหาอะไรนะตัวทีมชาติสเปนนะครับขณะที่ทางฝั่งของเรอัลโอเวโดครับทีมเยือนเนี่ยวันนี้ตัวหลักขาดหนึ่งตัวก็คือนาโชวีดาวนะครับกองหลังของทีมนอกนั้นก็ลงสนามกันได้ทั้งหมดเช่นกันครับกองหน้าจะใช้เป็นโซโลมอนลอนดอนนะครับผมยืนค้ำหน้าเป้าไว้โดยมีทางด้านของฮัสเซมฮัสซันนะครับผมเป็นตัว playmaker ของทีมแล้วก็มีลินเดอร์เดด็อกเกอร์เป็นตัวกองกลางเซนเตอร์มิดฟิลด์ holding นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทางฝั่งโอเวโดเองก็ถือว่าเป็นทีมที่พอใช้ได้ประมาณนึงนะครับแต่ว่าพอขึ้นมาระดับลีกสูงสุดของสเปนมันก็สู้กับเขายากหน่อยครับวันนี้เจอกับบาเลนเซียครับผมซึ่งต้องการชัยชนะอย่างมากนะฮะในบ้านตัวเองนะครับเพราะว่าเกมการเจอกับทีมท้ายตารางในบ้านตัวเองเนี่ยผมว่าบาเลนเซียก็คงรู้แหละว่าพวกเขาต้องสามคะแนนสถานเดียวนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวผ่านไปนานๆมันจะลำบากฮะและขนาดบินเบาเองบุกมาเนี่ยยังเอาไม่อยู่แพ้กลับไปนะครับผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าโอเวโดเนี่ยจะเอาอะไรมาสู้บาเลนเซียในวันนี้คู่นี้อาจจะวิเคราะห์วิจารณ์สั้นๆหน่อยขออภัยครับแต่ด้วยความที่ทีมมันชัดเจนมากว่าบาเลนเซียดูดีกว่าครับเล่นในบ้านด้วยนะครับแถมตัวผู้เล่นก็ไม่มีตัวเจ็บไม่มีตัวแบนด้วยนะครับไม่มีเหตุผลอะไรที่บาเลนเซียเนี่ยจะไม่สามารถเอาชนะทีมเยือนได้นะครับผมแล้วทีมน้องใหม่เองก็อาจจะยังไม่คุ้นเคยด้วยนะครับกับ เกมในลีกสูงสุดของลาลิก้าเพราะห่างหายไป ยี่สิบ กว่าปีเลยทีเดียวอัตราต่อรองครึ่งควบลูกครับถือว่าสวยมากๆครับราคานี้จัดไปเลยที่ไอ้ค้างคาวบาเลนเซียชนะแน่นอนฮะ และนี่คือ ห้า คู่ของผมในค่ำคืนนี้นะครับผมตัวแรกครับอยู่ต่อมิจิแลนด์ราคาครึ่งควบลูกนะครับตัวที่สองครับต่อลาซิโอราคาเสมอนะทีมเยือนแต่เน้นไปที่สกอร์ต่ำสองลูกนะครับตัวที่สามครับอยู่ต่อเอเวอร์ตันครึ่งควบลูกในเจ้าถิ่นนะครับตัวที่สี่ต่อปอโต้ครับราคาลูกครึ่งนะฮะและตัวสุดท้ายครับต่อบาเลนเซียราคาครึ่งควบลูกครับวันนี้ห้าตัวต่อล้วนๆนะครับเดี๋ยวมาดูว่าจะออกมาทรงไหนนะเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาผมเชื่อว่าหลายๆคนคงเจ็บตัวกันเยอะนะครับผมหรือว่าสถานการณ์เป็นไงบ้างก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับฝากไว้อีกครั้งครับสำหรับกิจกรรมทายผลสกอร์ชิง iPhone ในช่องผมนะครับผมจะเริ่มต้นในช่วงเดือนตุลาคมนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเริ่มกันช่วงไหนอะไรยังไงกติกานี้กำลังคุยทีมงานแล้วรอเคาะกันอยู่นะครับยังไงกดติดตามกด subscribe ไว้ได้เลยทาง YouTube ตรงนี้นะฮะแล้วก็ฝากหลังบ้านด้วยนะครับ ไลน์ แอด แอดบอมแปดแปดครับอยากสมัคร วี พี หรือพูดคุยอะไรกันทักมาพูดคุยกับผมได้เลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับเจอใหม่วันพรุ่งนี้ครับเพื่อนๆครับขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะครับสวัสดีครับ